ยังกระดูเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างนั้นน่ะ
สวัสดีครับก็มาติดตามแอดอ้อพอเพียงนะครับในคลิปที่ 12 นะครับผม ตอนนี้ก็ให้ช่างดำ ช่วย ทำนะครับ
ช่วยเขี่ยๆไปเขี่ยๆมาเดี๋ยวก็ออกแล้วเนี่ย
ดู ก็ทำนะครับไม่ใช่ทำอะไรเขาเขี่ยนะครับเขาใช้เขี่ยนะครับไม่ใช่ได้ขุดนะครับผม แน่ จะเขี่ยทำไมให้มันรกอ่ะ ลากมันไปพ้นๆเลยไม่ได้เหรอ มีการเขี่ยครับมีการเขี่ยนะ
เดี๋ยวให้มัน โดนแดดมันก็ตาย
โอ้โหนะครับดู
ไม่ต้องไปถมมันนะครับ
วิธีการเขานะครับ ขุดให้มันตายนะครับครับผม เป็นการทารุณกรรมพืชนะครับ ขุดให้มันตาย เมื่อกี้ก็ดำก็ เอามะขามออกไปต้นนะครับเพราะว่ามันใกล้นะครับข้างบนก็มีนะ ก็เลยตรงนี้เอาเป็นแปลงผัก
มันเห็นเขาแม่เขาหว่านมะขามใหญ่มันหว่านตรงไหนวะ
ไม่ดี
น่าจะหว่านแถวขอบนี้แต่มันไม่ขึ้นสักที
แล้วกล้วยนี่กล้วยอะไร
กล้วยไอ้กล้วยนั่นกล้วยน้ำว้า
น้ำว้าเหรอ ไม่ใช่กล้วยหอมใช่ไหม เดี๋ยวจะไปเอากล้วยหอมบ้านลุงนะ ลุงขอลุงไว้แล้ว
เดี๋ยวผมไปขโมยกล้วยไข่ไอ้การมาก่อน
แบบไหนวะ ไอ้กล้วยนั่น
กล้วยไข่กล้วย
ไอ้เนี่ยวันนั้นที่เอามาเคืองกินไม่ได้เลย
มันเป็นอะไร
ไม่กล้วยอะไรของมันกินไม่ได้เลย
เปรี้ยว
ไม่ใช่มันไม่ใช่เปรี้ยวมาอย่างเดียวนะมัน แข็งแล้วมันก็ออกเปรี้ยวแล้วก็ไม่นิ่ม ไปปลูกเสียของว่า โอ้โหอุตส่าห์
ปลูก
ไปขึ้นไปเอาบนเขา
เดี๋ยวปลูกดูซะก่อน ไม่รู้ยังไง อีกที่ไม่นั่นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวผมเอาไปเอา ขโมยกล้วยหอมไอ้การมาก่อน
กล้วยหอมหรือกล้วย
กล้วย
ไทย
น่าจะเป็นกล้วยไข่นะ น่าจะเป็นกล้วยไข่ เอามาสักหน่อสองหน่อ
ทำไมต้องมาขโมยขอเลย
ไม่ขอยังไงมันก็ให้อยู่แล้วล่ะ
ไอ้นี่ พูดยังไงวะ
อะไร
ขอยังไงก็ให้จะเสียงจะขโมย
ก็เพื่อนรุ่นน้อง
ก็ไปขอมันดีๆก็ไปขุดมาจะไปด้วยกันนี่แหละ มันลงไว้อย่างหน่อสองหน่อมาดูพันมัน เดี๋ยวบ้านลุงน่าสนเพราะบ้านลุงลูกใหญ่ แต่ลุงบอกไล่ใครอ่ะมีอยู่ มันเป็นใน กล้วยหอมที่เขาส่งนอกอ่ะ ลูกใหญ่ๆอ่ะ
มันก็พันธุ์เดียวกันกับนี่แหละ
เขาเรียก
ที่เราไปเอามานี่แหละ มันพันธุ์เดียวกันเลย มันไม่ผิดต่างกันหรอก เพราะมันห่างกันอย่างหลุมละ
ลองสักหน่อยไหมพี่ เนี่ยเดี๋ยวแค่นี้พี่ลองสักหน่อยพี่
มาจะทำให้ดูนี่โอ้ยคนไม่เคยทุกข์เคยยากเนี่ย
อ้าวโอ้โหดูครับโดนว่าเลยครับ ดูครับโดนเลยครับ
<laughs>
โอ้โห
ดูคนทุกข์คนยากเขาทำเนี่ย
เดี๋ยว ขุดให้มันไปทางนู้นนะเราต้องขุดให้มันลึก
ให้ลึก
ใช่เพราะว่าเราเดี๋ยวเราจะต้องพลิกฟื้นดินนั้นลงมา ไม่ดำขุดไปนี่ขุดไปนู่นเลยมันจะได้ขึ้นไปกอง เดี๋ยวเราค่อยเฉลี่ย ระวังด้วยหิน <laughs> ที่หลบไม่ใช่เลยนะครับ รู้ว่ามันมีโขดหินครับ เอาขึ้นมาขุดลึกเลย เป็นไงครับหินครับ
โอ้ยหินมันเยอะอยู่แล้วแถวนี้เนี่ย
ใช่ นั่นน่ะลึกแล้วยังไม่ลงไปสักสามจอบดิ
ไม่ตัวนี้อ่ะ
อย่ามาตัวนี้อย่ามาตัวนี้ดำตัวนี้เขาอ้างเยอะไอ้นี่ตัวนี้ อย่า
ไม่เมื่อก่อนมันดีๆแล้วไปง้างออก
พี่ให้ไปง้างเองเพราะพี่คนตัวสูงถ้ามันงุ้มอย่างนั้นไม่ไหวปวดหลัง
นั่นแหละ เขาดีไซน์ออกมาดีแล้ว
นั่นมันเรื่องของเขามันเราต้องทำอะไรให้มันเหมาะกับตัวเราอุปกรณ์อ่ะ ทำให้เหมาะกับตัวเราทำไปก็เสียหลังสินะครับตอนนี้ก็มาดู ช่างดำนะครับผมลูกแม่คำแสนนะครับทำไปบ่นไปครับ <laughs> ขุดไปเลยขุดไปลึก เพราะมันเกินเดี๋ยวเราลงมาใส่ไอ้ล็อกแรก แหมเจม เห็นแม่บอกว่ามีพันธุ์ผักเยอะไหมเหรอ
ถามเขาหาแป๊บเดียวแหละแม่น่ะ
เดี๋ยวเอาพันธุ์มาไม่ต้องไปหาซื้อ อย่าเท้าแข็งครับ รีบๆขุดครับแค่ถามไม่เฉย พลาตอบก็ทำงานด้วยครับไม่ใช่ตอบแล้วหยุดนะครับไม่ได้ครับเสียเวลา <laughs> คลิปนี้จะเอาช่างดำเต็มๆเลยนะครับ ห้ามอู้ครับห้ามอู้ครับ นี่ครับคนอยู่ป่าอยู่เขานะครับดูเขาขุดดินครับ สู้เด็กเทพไม่ได้เลยครับ ทำเหมือนไม่มีแรงนะครับเนี่ยดูทำเหมือนไม่มีแรง ทำเหมือนคนหมดอะไรตายอยากนะครับ <laughs>
มันไม่หมดมันก็ยังวิ่ง
แล้ว นึ่งข้าวเหนียวไว้เปล่าเนี่ย
เหนื่อยเหนื่อยแล้ว
สุกแล้วยัง
หยุดแล้ว
นึกว่านั่นไว้ลงมาล่างขึ้นไปไม่ แหม
นี่ต้มไอ้นั่นนะ
วันนั้นเราก็รอกินข้าวนะครับ FC พี่เดี๋ยวผมไปนึ่งข้าวก่อนหายไปเลยครับ เราก็ถากหญ้าอยู่เนาะ มาอีกทีพี่ ไหม้ไปแล้วครับ เอ้าไม่หุงข้าวยังไงไหม้หลับครับ จริงๆดำเนาะดำทำกับเราได้ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ เก่งนะครับดูดำเก่งนะครับเนี่ย เป็นกำลังใจให้นะครับ
โอ้ยมันเก่งอยู่แล้วผมนะ
นี่การนะครับ ดำเก่งอยู่แล้วครับ โอ้นี่
ไม่อยากเก่งหรอกแบบนี้เนี่ยโอ้ยเหนื่อย
อ้าว อ้าวโอ้โหมีการบอกไม่อยากเก่งแบบนี้ครับเนี่ยนี่ครับคนเราบางครั้งนะครับเขาเรียกว่า มีความรู้ความสามารถนะครับมีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเนี่ยครับนี่เยอะนะครับไม่ได้ว่าน้องนะครับแต่ พยายามจะมาสอดแทรกให้เห็นนะครับกับสิ่งที่น้องพูดกันมานะครับว่าเนี่ย ไม่อยากเก่งแบบเรื่องแบบนี้นะครับ นะแต่ถ้าเรามาดูต้นทุนนะครับ ดำมีความสามารถเยอะนะครับแต่ว่าใช้ยังไม่ถูกทางนะครับนะ
โอ้ยอย่าพูดมากหลาย
นี่นะครับต้องอัดให้เต็มนะครับคลิปนี้ต้องอัดดำให้เต็มๆนะครับ
อย่ามาขี้จะหาวหลาย
<laughs> ดำบอกไม่ไหวแล้วนะครับ อุตส่าห์ช่วยขุดดินยังมา เย็บหน้าแตกหน้าแตนอีกนะครับนะ ก็นี่นะครับแล้วถ้าเรา เริ่มครับวันนี้ถ้าเราเริ่มนะครับถ้าเรารู้จักเริ่มนะครับ เดี๋ยววันข้างหน้าครับตัวนี้ก็จะเป็นเงินนะครับพอมันเป็นเงินมันก็จะทำให้เรามีกำลังใจนะครับว่าเอ้ย สู้อย่างนี้เราเริ่มต้นตั้งแต่วันนั้นวันนี้เราคงมีเยอะแล้วนะครับ
เยอะเท่าไหร่
คือที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่า
เยอะเท่าไหร่
ผมก็เป็นคนขับรถตลอดเวลานะครับชีวิตที่ผ่านมาก็ขับรถตั้งแต่อายุ14นะครับตอนนี้54แล้วนะครับ ชีวิตที่ขับรถมาก็40ปีนะครับไม่เคย นึกถึงอะไรนะครับได้แต่ขับอย่างเดียวคิดว่าเราขับรถไปวันๆนะครับมีกินมีใช้ไปวันๆนะครับ
เหนื่อย
นี่ครับพอวันนี้มาจับด้ามจอบยังไม่ตรงเลยให้มันตรงในแนวอ่ะโอ้โห ทำให้มันตรงสิให้มันตรงสิ
อะไร
ให้มันลึกหน่อยด้วย นะครับพอเรามาจับจอบ ขุดดินมันเริ่มเกิดความรู้สึกนะครับเว้ย ถ้าเราทำตรงนี้ได้แล้ววันหนึ่งมันเกิดผลผลิตนี่มัน มีความสุขนะครับมันจะเกิดความ เขาเรียกอะไรฮะเกิดความเชื่อมั่นในตัวเองเกิดขึ้นนะครับ ทำให้เรามีกำลังใจ
เหรอ
ที่จะต่อสู้นะครับผม
เหรอ
อย่ามาหัวเราะไอ้ดำอย่ามาหัวเราะ อย่ามาหัวเราะนะครับ
เหรอ
นี่นะครับ เดี๋ยวใครดูนะครับวันนี้ช่างดำนะครับ เป็นแค่คนขุดดินนะครับ วันหน้าเขาจะเป็นดาวค้างฟ้านะครับ
หาอะไร
เป็นมหาเศรษฐีนะครับ
มหาอะไร
มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับ
มหานี่ มหานี่เลยใช่ไหม
นะ จะเป็นเจ้าของฟาร์มใหญ่แห่งบ้าน กวนบุญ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 นะครับ นะก็คอยติดตามชีวิตเขาต่อไปนะครับผม
เอออย่ามาติดตามนะชีวิต
นะครับว่าเขาจะ ไปได้แค่ไหนนะครับ
โอ้ยอย่า ไปพี่ไปดูต้มหน่อไม้หนู
<laughs> ให้มันตรง ให้มันตรง <laughs> ไม่ต้องได้
ไปดูต้มหน่อไม้หนู
นะครับจะหนีไปดูต้นไม้อีกแล้ว แม่ จริงๆ ครับ ครับ ล่องนี้ก็ จบด้วยช่างดำนะครับ ช่างดำเป็นคนทำให้จบนะครับผม
โอ้
นะครับก็
นี่ผมทั้งหมดเลยนะ
<laughs> ถ้าใครมาดูคลิปนี้จะเข้าใจนะครับ ว่าช่างดำเป็นคนทำให้จบนะครับร่องนี้นะครับ ก็เป็นร่องที่2นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดอ้อพอเพียงด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆนะครับ ให้มีสาระแล้วก็เกิดประโยชน์กับผู้ที่เข้ามาติดตามชมนะครับ ให้เห็นถึงความเหน็ดเหนื่อยเห็นถึงความ พอเพียงนะครับ ที่เสด็จพ่อร 9เราท่านได้
ถึงความขี้เกียจด้วยใช่ไหมพี่
ฝากไว้ก่อนที่ท่านจะล่วงลับดับขันไปนะครับผมนะฮะถ้าเรานำพระราชดำริ พระราชดำรัสของพระองค์ท่านเอามาปรับใช้นะครับ ผมว่าทุกคนก็สามารถอยู่ได้นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะมีกินมีเก็บได้นะครับหนี้สินก็จะหมดไปนะครับผม
บ่เบิดกิน
นะครับผม ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ไปพี่
กดกระดิ่ง Subscribe ใส่ใบมะกรูดมะนาว ไก่ไม่ต้องใส่ไปนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นต้มยำนะครับผม <laughs> ให้กับช่องอ้อพอเพียงนะครับ ขอบคุณครับ